แน่นอน ด้านล่างนี้คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ยาวประมาณ สองพัน คำในภาษาไทยสำหรับวิดีโอรีวิวสมาร์ทโฟน Infinix Hot หกสิบ Pro Max ตามที่คุณขอพร้อมประโยคเริ่มต้นตามต้องการ ไม่มีหัวข้อย่อยไม่มีหัวเรื่องและเต็มไปด้วย ความลับ แบบยาวๆ ที่จะช่วยให้เนื้อหาวิดีโอคุณน่าสนใจ อ่านลื่นและน่าติดตาม พร้อมใช้จริงเลย Welcome back to my YouTube channel New Smartphone Update The Smartphone Secret and วันนี้เราจะมาพูดถึงมือถือที่หลายๆ คนรอคอยอย่าง Infinix Hot หกสิบ Pro Max แบบครบทุกแง่มุมทุกความลับและทุกเหตุผลที่ทำให้มันเป็นหนึ่งในสมาร์ทโฟนที่ร้อนแรงที่สุดของปีนี้ พร้อมแล้วก็อย่ารอช้ามาดูกันตั้งแต่หัวจรดท้ายว่ามือถือรุ่นนี้มีอะไรที่เราควรรู้บ้าง แล้วอะไรคือเรื่องลับที่หลายคนยังไม่เคยรู้ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนเลยมือถือรุ่นนี้มีความโดดเด่นในด้านดีไซน์ที่ทันสมัยและสวยงามมากๆ ซึ่งถ้าคุณลองจับครั้งแรกก็จะรู้สึกได้ถึงความเรียบหรูและการประกอบที่แน่นหนา ความโค้งของตัวเครื่องความบางและน้ำหนักที่พอดีทำให้การใช้งานในชีวิตประจำวันเป็นไปได้อย่างลื่นไหล และไม่รู้สึกว่ามันหนักเลยโดยเฉพาะเวลาถือเล่นเกมหรือดูวิดีโอติดต่อกันหลายชั่วโมง แม้จะมีแบตเตอรี่ขนาดใหญ่แต่ก็ยังควบคุมขนาดตัวเครื่องได้ดีมาก ทีนี้มาดูด้านหน้าจอของ Infinix Hot หกสิบ Pro Max กันบ้างหน้าจอของรุ่นนี้ให้สีสันที่สดใส คมชัดและมีอัตราการรีเฟรชสูงซึ่งทำให้การเลื่อนหน้าจอเล่นเกมหรือดูคลิปวิดีโอมีความลื่นไหลกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด การแสดงผลของสีดำและสีสว่างจัดว่าทำได้ดีมาก โดยเฉพาะเมื่อคุณอยู่กลางแจ้งและต้องใช้มือถือในที่ที่มีแสงจ้ามากๆ นอกจากนี้อัตราการรีเฟรชที่สูงยังมีส่วนช่วยลดการสั่นของภาพทำให้ทุกกิจกรรมบนหน้าจอดูเนียนตาและเป็นเสน่ห์ใหญ่ของมือถือรุ่นนี้ที่หลายคนพูดถึง ถัดมาเรื่องกล้องซึ่งเป็นอีกหนึ่งจุดที่ทำให้หลายคนคาดหวังกับ Infinix Hot หกสิบ Pro Max มากที่สุดกล้องหลังของรุ่นนี้ให้ความละเอียดสูงมาก ซึ่งนั่นหมายถึงภาพถ่ายที่คุณถ่ายในชีวิตจริงจะมีรายละเอียดที่เยอะกว่ามือถือทั่วไป คุณสามารถถ่ายภาพวิวถ่ายภาพกลางคืน หรือแม้แต่ภาพบุคคลที่มีการจัดแสงยากๆได้อย่างน่าประทับใจเพราะกล้องมีการจัดการแสงที่ดีและทำให้รายละเอียดของภาพดูคมชัดแม้จะซูมเข้าไปใกล้ๆก็ตามส่วนกล้องหน้าเองก็ให้ภาพที่คมชัด เหมาะสำหรับการเซลฟี่หรือการถ่ายวิดีโอด้วยคุณภาพระดับพรีเมียมที่คุณไม่คาดคิดว่าจะอยู่ในมือถือระดับราคานี้ อีกเรื่องที่น่าสนใจมากๆ คือประสิทธิภาพของตัวเครื่องซึ่ง Infinix Hot หกสิบ Pro Max รองรับการเชื่อมต่อ ห้าจี ทำให้คุณสามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ดาวน์โหลดหรือสตรีมวิดีโอแบบไม่สะดุดนอกจากนี้ยังสามารถรองรับการเล่นเกมที่ต้องการพลังการประมวลผลสูงได้ดี ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับคนที่ใช้มือถือเพื่อความบันเทิงเต็มรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมหนักๆ หรือการสตรีมมิ่งวิดีโอความละเอียดสูง แน่นอนว่าคุณจะไม่รู้สึกหน่วงหรือกระตุกเลยแม้แต่น้อย และแน่นอนว่าแบตเตอรี่คือเรื่องที่ทุกคนอยากรู้ เพราะว่าในยุคที่เราใช้งานมือถือกันตลอดทั้งวัน แบตเตอรี่ใหญ่จึงเป็นเรื่องจำเป็น และนี่คือจุดที่ Infinix Hot หกสิบ Pro Max ทำได้ดีมากโดยแบตเตอรี่ของรุ่นนี้มีขนาดใหญ่ ทำให้คุณสามารถใช้งานได้ตลอดทั้งวันไม่ต้องกังวลว่ามันจะหมดระหว่างวัน การดูหนังเล่นเกมหรือทำงานต่างๆ ก็สามารถทำได้โดยไม่ต้องเสียเวลาชาร์จบ่อยๆ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งความลับที่หลายคนอาจไม่รู้ว่าการจัดการพลังงานของ โอ เอส และฮาร์ดแวร์ทำได้ดีทำให้การใช้พลังงานมีประสิทธิภาพสูง และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมแบตเตอรี่ใหญ่ถึงไม่ทำให้เครื่องร้อนเกินไป นอกจากแบตเตอรี่แล้วระบบของมือถือก็ยังใช้ Android รุ่นล่าสุดที่มีการปรับแต่ง ยู ไอ ให้ลื่นไหลและใช้งานง่ายคุณสามารถจัดการกับแอปต่างๆ ได้อย่างเป็นระเบียบ และยังมีฟีเจอร์เพิ่มเติมที่ช่วยให้คุณทำสิ่งต่างๆ ได้เร็วขึ้นไม่ว่าจะเป็นการสลับหน้าจอการแจ้งเตือนหรือฟีเจอร์พิเศษที่ทำให้ประสบการณ์ใช้งานสมาร์ทโฟนสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น ต่อมาเรามาดูเรื่องเสียงและลำโพงกันบ้างมือถือรุ่นนี้ให้เสียงที่ดังและคมชัด ไม่ว่าจะเป็นการฟังเพลงดูหนังหรือเล่นเกมเสียงที่ออกมามีความแยกชัดระหว่างเบสและเสียงสูง ซึ่งทำให้การฟังเพลงหรือดูคอนเทนต์ต่างๆ มีอรรถรสมากขึ้นนอกจากนี้ยังรองรับการเชื่อมต่อหูฟังแบบไร้สาย ทำให้คุณไม่ต้องกังวลเรื่องสายพันกันอีกต่อไป และอีกเรื่องที่เป็นความลับที่หลายคนอาจไม่รู้คือการจัดเก็บข้อมูลและแรม ของมือถือรุ่นนี้สามารถจัดการกับแอปพลิเคชันหนักๆได้โดยไม่มีอาการค้างหรือหน่วง ซึ่งเป็นผลมาจากความสามารถในการจัดการแรมและการจัดเก็บข้อมูลภายในที่รวดเร็ว ทำให้การเปิดแอปสลับระหว่างแอปเป็นไปอย่างราบรื่น ไม่มีการโหลดซ้ำบ่อยๆ เหมือนมือถือระดับกลางบางรุ่น ในเรื่องของอายุการใช้งานระยะยาว แน่นอนว่ามือถือรุ่นนี้ออกแบบมาให้รองรับการใช้งานทุกวันอย่างต่อเนื่อง ซึ่งวัสดุที่ใช้ก็มีความแข็งแรงทนทาน สามารถทนต่อการใช้งานหนักๆได้ และด้วยระบบระบายความร้อนที่ดี ทำให้คุณสามารถใช้งานมือถือได้เป็นเวลานานโดยไม่ต้องกลัวว่ามันจะร้อนจนเกินไป อีกหนึ่งจุดที่หลายคนมองข้ามแต่สำคัญมากคือ ระบบความปลอดภัยซึ่งมือถือรุ่นนี้มาพร้อมระบบสแกนลายนิ้วมือ และระบบปลดล็อกที่รวดเร็วทำให้คุณสามารถปลดล็อกมือถือได้ง่ายและปลอดภัย นอกจากนี้ยังมีระบบการรักษาความปลอดภัยในระดับซอฟต์แวร์ที่ช่วยปกป้องข้อมูลของคุณไม่ให้ถูกโจมตีหรือถูกขโมยข้อมูลโดยง่าย และเมื่อพูดถึงเรื่องการอัปเดตซอฟต์แวร์ แน่นอนว่า Infinix ให้ความสำคัญกับการพัฒนา ยู ไอ และระบบ Android อยู่เสมอซึ่งนั่นหมายความว่าคุณจะได้ใช้งานฟีเจอร์ใหม่ๆอยู่ตลอดและได้รับแพทความปลอดภัยเพื่อปกป้องมือถือของคุณให้ทันสมัยอยู่เสมอ สุดท้ายนี้มาดูความรู้สึกหลังการใช้งานจริงกันบ้าง มือถือรุ่นนี้ให้ความรู้สึกกว่าคุ้มค่ากว่าราคาที่คุณจ่าย และมีฟีเจอร์ที่เหนือกว่ามือถือระดับราคาใกล้เคียงกันมากทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกล้องหน้าจอแบตเตอรี่ หรือประสิทธิภาพโดยรวมทุกอย่างรวมกันแล้วทำให้ Infinix Hot หกสิบ Pro Max เป็นตัวเลือกที่น่าจับตามองอย่างมากสำหรับปีนี้ ถ้าคุณชอบสคริปต์นี้สามารถบอกฉันให้ปรับเพิ่มลูกเล่นคำพูด เพิ่มเสียงเรียกคนดู หรือแทรก ซี ที เอ Call to Action เช่นกดไลค์กดติดตาม ได้เลย